ค่ะภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เป็นภาษีทางตรงที่เก็บจากบุคคลธรรมดาที่มีเงินได้ถึงเกณฑ์ที่ต้องยื่นภาษี บุคคลธรรมดาก็คือ บุคคลที่มีชีวิต โดยสภาพบุคคลเริ่มเมื่อคลอดแล้วอยู่รอดเป็นทารกและสิ้นสุดลงเมื่อตาย ขายของได้เงินเท่าไหร่ถึงต้องยื่นภาษีนะคะ คนโสดต้องยื่นภาษีเมื่อมีรายได้จากการค้าขายในปีนั้น หกหมื่น บาทขึ้นไป ผู้สมรสตามกฎหมายต้องยื่นภาษีเมื่อมีรายได้จากการค้าขายในปีนั้น หนึ่งแสนสองหมื่น บาทขึ้นไป ภาษีที่ร้านค้าต้องจ่ายก็คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภงดเก้าสิบ ช่วงต้นปีมกราถึงมีนา เป็นการคำนวณจากรายได้ของปีก่อนทั้งปีมีเงินได้สุทธิตั้งแต่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปีขึ้นไป จะเสียภาษีที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือหากมีรายได้สุทธิมากกว่า ห้าล้านบาทขึ้นไป ต้องเสียภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การยื่นภาษีภายในวันที่ หนึ่ง มกราถึง สามสิบเอ็ด มีนาของปีถัดไป กรณียื่นผ่านออนไลน์จะขยายเวลาไปอีก แปด วัน คือภายในวันที่ แปด เมษายน สอง ก็คือภาษีครึ่งปี ภงดเก้าสิบสี่ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประเภทหนึ่งที่กำหนดว่าคนที่มีรายได้ประเภท ที่ ห้าถึงแปด จะต้องยื่นภาษีครึ่งปี โดยนำรายได้ที่ขายสินค้าได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบ มิถุนายนของปีนั้น มายื่นภาษีโดยใช้สิทธิลดหย่อนภาษีได้ครึ่งหนึ่งของการยื่นภาษีทั้งปี ภงดเก้าสิบ ยื่นภาษีเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบ กันยายนของทุกปี หากยื่นผ่านอินเทอร์เน็ตจะขยายเวลาไปอีก แปด วัน คือภายในวันที่ แปด ตุลา สาม ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่ม ภพสามสิบ ช่วงกลางปีกรกฎาคมกันยายน เป็นการเป็นการคำนวณเฉพาะรายได้ครึ่งปีแรกในปีเดียวกันนี้ และเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่กำหนดว่าคนที่มีรายได้ประเภทที่ ห้า และประเภทที่ แปด สี่ ยื่นภาษี ยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มทุกเดือนภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป เฉพาะร้านค้าที่มีรายได้มากกว่าปีละ หนึ่งล้านแปดแสน หนึ่งจุดแปด ล้านบาท และไม่ใช่ธุรกิจที่ได้สิทธิยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม ยื่นภาษีเมื่อนำยอดขายในแต่ละเดือนภาษีมายื่นแบบภาษีภพสามสิบ ทุกเดือนภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป การหักค่าใช้จ่ายก่อนจะนำไปคำนวณภาษี มีสองแบบแบบเหมาและแบบตามจริง แบบเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าที่รับของมาขายที่ไม่ได้เป็นผู้ผลิตเอง จะสามารถหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ แบบตามจริงสำหรับร้านค้าที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มธุรกิจ สี่สิบสาม ประเภท หรือขายของ ที่ผลิตเอง แบบเหมาจากยอดขายในอัตรา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับร้านที่มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เรียกเก็บภาษีย้อนหลังได้กี่ปี กรมกรมสรรพากรสามารถตรวจสอบภาษีย้อนหลังได้ไม่เกินสองปี ไม่นับปีปัจจุบัน และถ้าตรวจสอบพบมีการ เสี่ยงภาษีสามารถขยายระยะเวลาได้ถึงห้าปี แต่ถ้าเราไม่เคยยื่นแบบภาษีมาก่อนเลย เจ้าหน้าที่จะมีอำนาจประเมินภาษีย้อนหลังได้ถึงสิบปี นี่ก็คืออัตราภาษี อัตราภาษี อัตราภาษี ศูนย์ถึงหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ได้รับการยกเว้นภาษี หนึ่งแสนห้าหมื่นถึงสามแสน คิดอัตราห้าเปอร์เซ็นต์ สามแสนถึงห้าแสนคิดอัตราสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าแสนถึงเจ็ดแสนห้าคิดอัตราสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดแสนห้าถึงหนึ่งล้านคิดอัตรายี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งล้านถึงสองล้านคิดอัตรายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองล้านถึงห้าล้านคิดอัตราสามสิบเปอร์เซ็นต์ และห้าล้านขึ้นไปคิดอัตราสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นการลดหย่อน ตนเองสามารถลดหย่อนได้หกหมื่นบาท คู่สมรสหกหมื่น ค่าคลอดบุตรท้องละหกหมื่น บุตรสามหมื่นคนที่สองขึ้นไปหกหมื่น เลี้ยงดูบิดามารดาสามหมื่นผู้พิการ ทุพพลภาพหกหมื่น กลุ่มประกันประกันสังคม ห้าพันหนึ่งร้อย บาท ประกันสุขภาพบิดามารดา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ประกันชีวิต หนึ่งแสน บาท ประกันสุขภาพตัวเอง สองหมื่นห้าพัน บาท ทั้งสองรวมกันไม่เกิน หนึ่งแสน บาท กลุ่มบริจาค บริจาคพรรคการเมือง หนึ่งหมื่น บาท การศึกษา กีฬา พัฒนาสังคม ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วไปไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มเงินออมและการลงทุน กองทุนการออมแห่งชาติ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ประกันชีวิตแบบบำนาญ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ กองทุนเพื่อการออม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ไม่เกิน สองแสน บาท กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ กองทุนบำเหน็จบำนาญราชการ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ กองทุนสงเคราะห์ครูโรงเรียนเอกชน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ กลุ่มกระตุ้นเศรษฐกิจ ดอกเบี้ยที่อยู่อาศัย หนึ่งแสน บาท ค่าธรรมเนียมบัตรเครดิตตามที่จ่ายจริง อันนี้ก็คือการหักลดหย่อน ส่วนการคำนวณภาษีก็คือรายได้ลบห้าลบค่าใช้จ่าย ลบค่าลดลดหย่อนเท่ากับรายได้สุทธิ แล้วก็เอารายได้สุทธิคูณอัตราภาษี ก็คืออันนี้ นี่อัตราภาษี ก็จะได้ ภาษีที่ต้องจ่าย